นะนี่ก็คือขั้นตอนที่เอามะพร้าวมาจากสวนแล้วนะ ก็นำมา คัดเสร็จก็มาปอกนี่นะ ปอกอย่างรวดเร็วเลยนะดูดินี่นะ นี่ฮะ ระดับมืออาชีพเลยนะ นี่ถ้าเกิดนิ้วไปแย่ขึ้นมานี่ขาดกระเด็นเลยนะเนี่ย นี่นะคือขั้นตอนในการทำมะพร้าวนะ
คำถามยอดนิยมครับว่าทำไมต้อง
ครับนี่ไม่ธรรมดานะคนเนี่ยทำกับมือเนี่ยนะวันหนึ่ง1,500
มีอะไรที่ปลายนี้
ลูกนะนี่นะ
อ๋อทำไมจะต้องมีอะไรติดที่ปลายมีดขอโทษค่ะพี่
นี่ถ้าเกิดมะพร้าว5,000 ลูกเนี่ยนะ แค่3 คนนี่เรียบร้อยนะเนี่ยนะ
อันนี้หลังจากอันนี้ครับคือขั้นต้น
เรียบร้อย
มะพร้าว
นะ นี่นะ คนหนึ่งนะ1,500 ลูกยังไม่น่าเชื่อบางคนก็1,600นะ นี่นะ บางทีเรามองว่าโอ้โหใช้คนเหรอใช้คนแค่3 คนนี่นะ
เราก็จะ
5,000 ลูกสบายๆต่อวันนะ
เราก็เรียกว่า
นี่คือมีด
ถ้าณปัจจุบันน่าจะเป็นเวียดนาม
ปอกมะพร้าว ทำไมต้องมีนี่
ใช่ใช่
สงสัยไหมล่ะ
แต่ว่าราคาของเราดีกว่าเวียดนามเหมือนกับทุเรียนนะครับทุเรียนเราก็ราคาดีกว่าเวียดนาม
ไอ้นี่ก็คือจะให้มีดเนี่ยปลายนี่หนัก เวลาเขาบอกว่าเขาเล่าให้ฟังนะผมยังไม่เคยลอง ที่จะลองครั้งแรกนะเขาบอกว่าเวลาปอกมะพร้าวต้องไปตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะเนี่ย
คุณภาพสู้บ้านเราไหมครับผมเคยทานแล้วเวียดนามเหมือนมะพร้าวแก่บ้านเราตัดอ่อนนะฮะ
ลองดูนะ เออใช่เลย นี่นะ
อ่าฮะ
เอาน้อย
เหมือนเขาเรียกหลังลื่นนะฮะ
น้อย น้อยน้อยน้อย
จริงจริงเขาไม่ต้องฟันอย่างนี้หรอกชาวบ้านเขาจะใช้อย่างนี้นะนี่มืออาชีพก็ทำอย่างนี้นี่
ระยะยาวก็ต้องมาดูกันอีก แต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าเขายัง ไม่ได้
เห็นไหม
ทันเราไม่ได้
ไม่ต้องตัดเลยนะนี่
ทันเรา
อย่างนั้นช้า
นี่
ไม่คุ้มมากคุ้มมาก
โอ้ยมีดหนักมาก
บ้านเราตอนนี้อย่างพื้นที่ดำเนินสะดวกเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้กลายเป็นน้ำหอมหมดแล้วเพราะว่าน้ำหวานเนี่ยมันไม่ได้รับความนิยม
โอ้โหจับเผลอๆนี่รับรองแล้วกระเด็นเลยนะเนี่ย นิ้วกระเด็นไม่ใช่
คือถ้าทานเองครับมันเป็นน้ำมะพร้าวที่ดี
นี่ นี่นะ แล้วก็มาข้างๆนะ
เหมือนกันแต่ว่าในการส่งออกเนี่ยด้วย
นี่
ขนาดของน้ำหวานเนี่ยมันเล็กกว่า
เสร็จแล้ว นี่
ทลายของน้ำหวานเนี่ยมะพร้าว
นี่
น้ำหวานต่อทลายเนี่ย15 ถึง 20แต่น้ำหอมเนี่ยถ้าช่วง
นี่
ทลายใหญ่ๆเลยก็เต็มที่14-15
นี่นะ
ลูกเท่านั้นเองอย่างทลายเล็กๆอย่างปัจจุบันนะช่วงนี้
แล้วก็เราจะได้มะพร้าวที่สวยแต่ว่าเขามีวิธีหนึ่งนะเขาบอกถ้าจะให้งามเนี่ยเขาลอกอย่างนี้นะ
ทลายหนึ่งก็จะอยู่ประมาณสัก 5-6 ลูก 6-7 ลูกเต็มที่แล้ว เวียดนามไม่มีครับไม่มีเขา
นี่นะ นี่นะ
ผมเคยทานของเขา
นี่นะ
มันก็หวานแต่มันไม่หอมแต่มันหวานแบบมันไม่ได้หวานแบบเราอะครับ
นี่ฮะ เสียวนิ้วเหลือเกิน
มันหวานแบบ นิดหน่อยไม่หวานมากมะพร้าวบ้านหอมบ้านเราเนี่ยถ้าค่าความหวานจะอยู่ประมาณ
นี่นะ
7-8 บิก
ครั้งแรกได้แค่นี้ก็เหลือเฟือนะนี่เขาบอกตัดให้จากนี้เลย
ตามค่าความหวานนะฮะ เป็นมาตรฐานเลยซึ่งเป็นคุณภาพที่ดีอยู่แล้ว
นี่เห็นไหม
ลูกหนึ่งเนี่ยถ้าเข้ากระบวนการการควั่นตรงนี้ครับ พอจบกระบวนการสุดท้ายเนี่ย
สวยไหมล่ะ
ก็ลงกล่องเลย
นี่นะ
ลงกล่องพร้อมส่งถึงลูกค้าเลย
มาปอกมะพร้าวเอง
แล้วก็อีกกระบวนการหนึ่งคือเราจะทำให้เหลือ
นะ อย่าลืมนี่นะ สำคัญมากนี่นิดเดียวเนี่ย
แต่กะลาตัวกะลาเนี่ยถ้าที่ทุกท่านเห็นส่วนหนึ่งเราจะไปทำในลูกมะพร้าว
เพื่อต้องให้ มีดมีน้ำหนักในการปอกมะพร้าวครับ
นะครับอีกส่วน
สวยไหม
เราก็เอาตัวเนี้ยครับที่เป็น by-product
หมุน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 หน่อย
นี่นะ
ที่อย่างเล็กตัวเนี้ยเวลาการควั่นเนี่ยรอยช้ำแดง
นี่ขนาดครั้งแรกนะ ถ้าครั้งที่สองนี่ใช้ได้พอครั้งที่สามรับรองแจ๋วเลยนะครับ
รอยช้ำของลูกเนี่ยกำหนดไว้เท่าไหร่ วันนั้นพอหลุด